ผ่านเสาเตือนแล้วนะครับ ทางเข้าทุ่งสง ผ่านเสาเข้านะ
ที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสง ที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงสถานีชุมทางทุ่งสงก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถ
ขบวน สี่สี่เจ็ด ครับ ถึงชุมทางทุ่งสง ล่าช้าไปเล็กน้อยครับ ประมาณ สิบ นาที ตามปกติของรถที่มาถึงทุ่งสงนะฮะ ก็ต้องเติมน้ำนะฮะ ทั้งรถโดยสารและรถพนักงานเลยนะครับ นี่ก็รถพนักงาน รถจากทำขบวน สี่สี่เจ็ด ครับ เจ สี่ห้าห้าสาม
สี่เจ็ดและขบวนจากสถานี
ขบวนสี่สี่เจ็ดถึงทุ่งสงนะฮะ
ชุมทาง สง ที่สถานีขบวนจากสถานีชุมทางทุ่งสง
ตีระฆังแล้วครับ ปล่อยขบวน สี่สี่เจ็ด ออกจากชุมทางทุ่งสงแล้วครับ ออกจากชุมทางทุ่งสงมาแล้ว อยู่รับส่งผู้โดยสาร สายใหญ่ช่องเขาร่อนพิบูลชุมทางเขาชุมทอง เป็นสายต่อไปครับ โอ้ไฟครบเลยนะ สวยงามมาก ปิดท้ายด้วยบชส สี่แปดเก้าครับ ออกชุมทางทุ่งสงแล้วครับ ขบวน สี่สี่เจ็ด ครับ ขับรถท้องถิ่นที่มีระยะทางในการให้บริการไกลที่สุดในประเทศไทยครับ ห้าร้อยแปด กิโลเมตรครับ ขบวน สี่สี่เจ็ด ออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีชุมทางทุ่งสงนะครับ เป็นสถานีประจำอำเภอทุ่งสงในเขตจังหวัดนครศรีธรรมราชนะ คือต้นว่าสถานีชุมทางดังนั้นแล้วก็จะเป็นสถานีทางแยกนะครับ โดยมีสถานีข้างเคียงดังนี้นะ สถานีก่อนหน้าสถานีคลองจังก็คือทางด้านทิศเหนือนะครับ แล้วก็ทางด้านทิศใต้จะเป็นทางแยกนะครับ ระหว่างเส้นทางรถไฟสายหลักกับเส้นทางรถไฟสายตรังครับ ก็จะไปสายใหญ่นี่คือเส้นทางรถไฟสายหลักนะ และไปที่วังเส้นทางรถไฟสายตรังนะครับ ก็จะแยกกันที่ชุมทางทุ่งสงนะ ทางแยกก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับ ไปสายหลักก็จะเบี่ยงไปทางซ้ายเมื่อสักครู่จะเห็นขบวน สี่สี่เจ็ด นะฮะ แล้วก็ไปทางเส้นทางรถไฟสายตรัง ก็จะเบี่ยงไปทางขวานั่นเองนะครับ ที่นี่ชุมทางทุ่งสงครับ รถวิ่งในย่านครับ อัลสตอม สี่สามศูนย์ห้า รถจักรสับเปลี่ยน สับเปลี่ยนย่านทุ่งสงครับ นี่ก็อาคารสถานีชุมทางทุ่งสงนะครับ อัลสตอม สี่สามศูนย์ห้า พร้อมด้วยรถสินค้า บี ซี ซี บี ซี เอฟ ของมาเลเซียนะครับ นำริ้วมาจากศูนย์กระจายสินค้าภาคใต้ที่อยู่เส้นทางรถไฟสายตรังนะครับ ระหว่างตอนสถานีทุ่งสงถึงตอนสถานีที่วังนะ มาเทียบที่ชุมทางทุ่งสงเลยครับ ถึงชุมทางทุ่งสงครับ อัลสตอม สี่สามศูนย์ห้า เดินตัวเปล่าไปนะ เก้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีนะครับ อัลสตอม สี่สามศูนย์ห้า มาแล้วนะ โอ้โห พร้อมด้วยบริษัทนะครับ เนี่ยเป็นบชสที่ทำสี เฉพาะภาคใต้นะครับทำสีเลียนแบบกับรถบพห เพื่อพ่วงกับขบวนสินค้าในภาคใต้นะครับเนื่องจากว่าภาคใต้นั้น มีขบวนสินค้าหลายขบวนเลยนะครับ โดยเฉพาะชุมทางทุ่งสงนี่นะก็เป็นศูนย์กระจายสินค้าภาคใต้ด้วยนะครับ เราสตอมสี่สามศูนย์ห้านะบชสสองหนึ่งหกที่ต่อเมื่อสักครู่นะครับ และนี่นะบชส หนึ่งเก้าแปดครับ อัลสตอมสี่สามศูนย์ห้าดับเครื่องแล้วนะครับมาต่อกับบชสสี่สองเจ็ด จากแต่ก่อนที่ใช้เป็นรถจักร จี เค สับเปลี่ยนนะครับตอนนี้เป็นอัลสตอมสับเปลี่ยนแล้วนะครับ จี เค นี้แทบจะหายไปหมดแล้วนะ เราสี่สามศูนย์ห้านะครับ ทีนี้ก็มีโรงรถจักรทุ่งสงด้วยนะครับเป็นฝ่ายโรงงานทุ่งสงนะ กับปลาบริษัทที่ใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้เลยก็ว่าได้นะ มาดูกันใกล้ๆสักหน่อยนะครับฮิตาชิหกสองเก้าเป็นฮิตาชิรุ่นเก่านะ จากที่เดิมแต่ก่อนนะครับจอดอยู่ใน สุสานรถไฟที่ทุ่งสงนะครับ จอดอยู่ในป่านะฮะสนิมเคลอะขึ้นนะ ตอนนี้ก็ได้มีการปรับปรุงมาใหม่นะ เอามาจอดตั้งโชว์ไว้ที่ ด้านหน้าโรงรถจักรทุ่งสงนะครับ เดี๋ยวนะหกสองเก้าครับ อันนี้พห ห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์สี่สี่นะครับ มาที่ด้านเหนือสถานีชุมทางทุ่งสงอีกเล็กน้อยนะครับ นี่นะแขวงโรงงานทุ่งสงนะครับ รถเห็นด้านหน้านะโอ้สุดยอดเลยนะครับเรามาดูกันทีละคันเลยดีกว่า นี่นะครับก็เป็นขอรอหนึ่งนะครับ นี่นะ บางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ มีทั้งล้อติดตะขาบแล้วก็ ล้อเหล็กนะครับ นี่ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับนี่โอ้โห มีบตยอยู่ข้างๆนะครับ คันนี้เป็นตรนะครับ รถตรวจรางนะ วิ่งได้ทั้งบนถนนและบนทางรถไฟนะครับ มีล้อยางล้อเหล็กนะ อ่านี่นะ ต่อที่ที่ชุมทางทุ่งสงนะครับที่นี่ชุมทางทุ่งสง สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับที่ชุมทางทุ่งสง ตอนนี้ถึงแม้ว่ายังไม่เที่ยงนะก็ร้อนมากๆเลยนะครับ นี่เป็นบชสสองคันนะครับ หนึ่งเก้าแปดแล้วก็สองหนึ่งหกนะ อ่าสัญญาณระฆังมาแล้วครับ อีกสักครู่จะมีขบวนรถเข้าสู่สถานีชุมทางทุ่งสงนะครับ เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเจ็ดเดินทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีกันตังครับจะเข้าชุมทางทุ่งสงชานชาลาที่หนึ่ง
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี ชุมทางทุ่งสง เป็นขบวนรถเร็ว เลขที่ หนึ่ง หก เจ็ด ต้นทางจากสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถานี กันตัง ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ หนึ่ง ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is the rapid train number one six seven from Krung Thep Aphiwat to Kartong. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number one. Thank you.
ขณะนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ ขับรถเข้าสู่สถานีชุมทางทุ่งสงในชานชาลาที่หนึ่ง เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกเจ็ดปลายทางกันตังครับวันนี้ล่าช้ามาประมาณหกสิบห้านาทีนะหนึ่งชั่วโมงกับอีกห้านาทีเลยนะครับ อัลสตอมสี่หนึ่งห้าสามครับ วันนี้ดูริ้วขบวนดีๆนะวันนี้ดูเขาริ้วขบวนดีๆ ตอนนี้ก็น่าจะเห็นแล้วนะว่าอะไรแปลกๆนะครับ
บริการของผู้โดยสารที่มีชื่อความการจราจรที่สิ้นสุดลงในเส้นทางสี
เนี่ยดูริ้วดีๆครับดูริ้วดีๆวันนี้อะไรแปลกไปครับ โอ้โห นี่นะ โอ้โห
ที่สถานีชุมทางทุ่งสงที่สถานีชุมทางทุ่งสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงสถานีชุมทางทุ่งสงก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะสวัสดีค่ะสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานีกันตัง
โอ้ริ้วขบวนสุดยอดจริงครับ รถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกเจ็ดปลายทางกันตัง
เพื่อความปลอดภัยท่านในการสู่ชุมทางสถานี
ถึงชุมทางทุ่งสงครับ
ผู้โดยสารที่มีส่วนโดยสารที่ชานชาลาตรวจสิ่งของและสัมภาระของท่าน
วันนี้นี่เร็วสุดยอดเลยนะ เออ และเป็นตั้งใจมาที่ทุ่งสงเพื่อมาถ่ายเลยนะครับ
ระบบกระเป๋าด้วยค่ะ
คันสุดท้ายนี่ก็เป็นรถนอนสามสิบหกที่นั่งนะครับตู้เสริม
ผู้โดยสารที่ลงจากขบวนรถเที่ยวนี้โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน
บนทปสามสิบหก ซี ที วี
นำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วน
นี่นะฮะ คันที่สิบสามนะครับ
ที่นั่งเองและกรุงเทพ
โอ้โห นี่นะบนทป หนึ่งสองหนึ่งแปด และถ้าท่านผู้ชมนะครับดูนะนี่ก็เป็นรถนอน เจ อาร์ จำนวนสามคันเลยทีเดียวนะครับ พ่วงมาทีเดียวสามคันนะ นี่นะ วันนี้ไม่มีการพ่วงรถนอน สี่สิบ ที่นั่งนะครับ แต่ว่าใส่รถนอน เจ อาร์ มาแทน แปลกเลยนะครับ เดี๋ยวคันที่ สิบสองทับหนึ่ง คันนี้คันที่สิบสองนะครับ นี่สองศูนย์ห้านี่สองศูนย์สี่นะ ในรถมีห้องผ้าทั้งหมดเลยนะครับ
โปรดทราบค่ะผู้โดยสารที่ชิดขอบชานชาลาครั้งที่สองงดนำเดินข้ามไปมาระหว่างทางโปรดระวังอันตรายของขบวนรถด้วยค่ะ
มองกลับไป ขบวนสี่สี่หกเข้าทุ่งสงครับ เจ สี่ห้าสามแปด ขบวน สี่สี่หก ครับ ตอนนี้ถึงชุมทางทุ่งสงโดยมีขบวน หนึ่งหกเจ็ด จอดอยู่ ทางด้านขวามือนะครับ นี่นะขบวน หนึ่งหกเจ็ด นะครับ ก็นานแล้วนะครับที่ไม่ได้เห็นขบวน หนึ่งหกเจ็ด พ่วงรถนอน เจ อาร์ มานะฮะ ที่ยาวถึง สาม คันแบบนี้นะครับ ที่แอดมินจำได้นะก็ยังเป็นตู้สีสีม่วงอะไรอยู่เลยนะ ซึ่งในตอนนี้รถท้องถิ่นขบวนที่ สี่สี่หก ครับ ถึงชุมทางทุ่งสงนะ วันนี้มาตามเวลารถแรงมากเลยนะ เจ สี่ห้าสามแปด เดี๋ยวมินจะเดินทางกลับกับขบวนนี้นะครับ ข้างๆก็ขบวน หนึ่งหกเจ็ด นะ รถสินค้ากับขบวน หนึ่งหกเจ็ด นะ เตรียมปล่อยขบวน หนึ่งหกเจ็ด เลยครับ วันนี้พ่วงรถนอน เจ อาร์ มาด้วยนะ แทนบทป สี่สิบ นะครับ นะสองเขียวนะครับ สองเขียว เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันนะขบวนหกแปดครับเดี๋ยวแอดมินจะไปถ่ายที่สถานีสุราษฎร์ธานีนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ โอ้สวยงามครับ ท้ายเป็นรถสามสิบหกที่นั่งนะ ตอนนี้เป็นขึ้นขบวนสี่สี่หกนะครับเดินทางกลับนะ ผิดแผนนิดหน่อยเลยครับ เพ <laughs> ราะว่าขบวนหนึ่งหกเจ็ด ช้าไปเยอะนะครับแล้วก็ขบวนสี่สี่หกมาตามเวลา เดี๋ยวได้เวลาปล่อยขบวนสี่สี่หกออกจากชุมทางทุ่งสงแล้วครับ โดยนะก็มีรถสินค้าจอดรอเวลาออก เตรียมทางปล่อยขบวนสี่สี่หกครับ
ผู้โดยสารทุกท่านขณะนี้ได้กำหนดเวลาขบวนรถธรรมดาท้องถิ่นเลขที่ สี่สี่หก รับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางหาดใหญ่สู่ปลายทางสถานีชุมพร ซึ่งจอดเทียบอยู่ชานชาลากลางที่สอง ได้กำหนดเวลาออกจากสถานีชุมทางทุ่งสงแล้วค่ะ